โอเคครับพร้อมกันยังครับ
เฮ้ย ตกใจนึกว่าตีโดนต้นไม้
เริ่มเลยครับ
อุ้ย
โอ้ยไม้แรกฟู่เอาแล้วมึง
ไอ้เหี้ยลืมเปิด หน่วง
เฮ้ยมันเงียบวะวันนี้
กัดหน้าบ้าน
อุ้ยโหเหี้ย เฮ้ยเหี้ย
มันกัดไม่เป็นหรอวะ ไม่หลุดบ่อย
พี่ก็หลุดไปตัว
เงียบเลยเว้ยเฮ้ย ดีใจก็เหนื่อยนะ
โอ้ยขวาตัวครับพี่ แรงดียังวะ ขอบคุณครับ
เอาเลยฮะพี่เลย ตัวนึงก่อน
โอ้โหเบาจังวะ
น้องระวังคันดีหน้าพี่นะ
<laughs>
ขวานะพี่นะขวานะ
หน้าหลังนะจะทุกระวังนะ
ไอ้เหี้ยปลายางเคาะแม่งคันตึงเปี้ยเลยอ่ะ
เออตึงว่ะ
อ้าว ไอ้ทีเดียวกับผมด้วยนะ
ไอ้เหี้ยสตาร์แม่งหลุดซะแล้วเหี้ยเอ้ย
เอาวินเลย ปลารอบนี้ไซส์สวยกว่ารอบที่แล้วนะพี่รอบที่แล้วตัวเล็กกว่านี้เยอะเลย
พี่เพิ่งได้ไซส์เนี่ยปะกดปลาบิ่มไป4ตัวเนี่ย เพิ่งจะมีปลาไซส์เนี่ย
ยิงโคตรไกลเลย กินปลายางเขาเห็นไหม
เออ อะไรวะ
มันกินปลายางเขาพี่ มันกินปลายางเขา โคตรไกลเลยเมื่อกี้
นี่อะ
นี่ไงปลายางเคาะเฮ้ยที่เดียวกับผมเลยเนี่ย เพราะที่เดียวกันด้วยนะเรา
ตึงจังวะตัวนี้
ไซส์มีไซส์
เฮ้ยซ้ายนะซ้ายนะซ้ายตัวครับซ้ายตัวครับพี่ เฮ้ยไม่ตึงใหญ่ยังวะ สวัสดีครับผมออสบางกอกฮุกเกอร์
พิกัดกระดี่ออฟบางกอก
นี่กัดกระดีพี่ออสบางกอกฮุกเกอร์ วาย
ว้าปลาบิ่ม
นี่กระดีออสบางกอกฮุกเกอร์
โอ้
4 ขีดได้ปลาตัวนี้
มับ
ขวดนมยังไม่ออกจากปาก
เฮ้ย แมป อีโหมิด
ปล่อยเลยนะจะปล่อยมือก่อนเดี๋ยว ไม่ใช่ไซส์เท่าบ่อผมเลยนะเนี่ย
<laughs>
แล้ว เอามานี่เอาปลามานี่
แล้ว ปลากระพง เฮ้ยอย่าทำกูรู้นะ
ที่ของพี่ในนั้นมีตัวตายไหม
670
โอ้
ไกล2 บาท
พี่ปรับเป็น700เลย
เว้ย
นับคน
ครับพี่ไม่เอี่ยม
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ